สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพาทัวร์ชมไผ่ซางหม่นที่มีอายุน่าจะประมาณ หก เดือนนี่แหละ เป็นไผ่ซางหม่นที่ผมปลูกไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้เองนะครับ เพื่อใช้ลำโดยเฉพาะ จุดนี้เป็นจุดที่ดินดีมากๆนะครับ เพื่อทดสอบการเจริญเติบโตด้วย มีทั้งหมด เจ็ด กอ ผมเคยนำเสนอเป็นคลิปไปแล้วนะครับ น่าจะราวๆ สอง เดือนก่อน กับไผ่เจ็ดกอนี้ ก็ถือว่าออกหน่อดีนะครับมีอยู่กอหนึ่งที่ผมมัดเชือกฟางสีแดงไว้ ถ้าใครติดตามผลงานของผมเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีไผ่ซางหม่นอยู่กอหนึ่งที่ผมมัดเชือกฟางไว้ที่ ผมทำคลิปตอนนั้นมันยังไม่ออกหน่อ แต่ตอนนี้ก็ออกหน่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเง่าแก่แต่ก็ออกหน่อ ไผ่ซางหม่นถือว่าเป็นไผ่เน้นใช้ลำที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ ในยุคก่อนปี สองพัน มาประมาณ สี่ห้า ปีนี่แหละ เป็นไผ่ที่ได้รับความนิยม หลายสวนก็มีติดสวนไว้ และผมก็เชื่อว่าหลายท่านที่ได้ชมคลิปนี้เนี่ย ก็มีไผ่ซางหม่นติดสวนไว้ อาจจะเป็นกิ่งตอนหรือเง่า หรือไม่ก็เมล็ดไผ่ซางหม่นนะครับ เป็นไผ่ที่มีถิ่นกำเนิดในเขตภาคเหนือ เป็นไผ่ที่ในวงการอุตสาหกรรมการใช้ลำไผ่เนี่ยต้องการมากๆนะครับ เมื่อก่อนเราจะรู้จักกันแค่ไผ่สร้างไพรหรือไผ่เลี้ยงหนักในยุคหลัง สิบ ปี แต่พอมายุคนี้เนี่ยไผ่ซางหม่นเป็นที่ต้องการมากนะครับเป็นไผ่ใช้ลำที่น่าติดสวนไว้มากๆ เป็นไผ่ที่มีการเจริญเติบโตได้ดี เป็นไผ่ที่ทนแล้งนะครับ อันที่จริงไผ่มันก็ทนแล้งทุกสายพันธุ์นั่นแหละ โซนที่เห็นจะเห็นว่ามันมีหญ้าคาขึ้นด้วยนะครับ ผมไม่อยากตัดหญ้าบ่อย ก็เลยปลูกไผ่ซางหม่นเอาไว้ทำนอกฤดูจุดนี้ด้วย มีแค่เจ็ดกอครับ แล้วก็เอาไว้เพื่อคลุมหญ้าคาด้วยด้านซ้ายมือก็จะเป็นไผ่ปักกิ่งที่ปลูกคู่กันนะครับ เพื่อเปรียบเทียบข้อแตกต่าง เปรียบเทียบผลการทำนอกฤดู ว่าไผ่ชนิดไหนมันจะออกหน่อดีกว่ากัน ไม่ว่าปักกิ่งหรือซางหม่นมันก็มีข้อดีข้อด้อยคนละอย่างกันนะครับ แต่ว่าซางหม่นเนี่ยเป็นไผ่ที่เขาเน้นใช้ลำก็มาอัปเดตให้ชมครับ ไผ่ซางหม่นอายุแค่ หก เดือน มันก็กำลังแทงหน่อก็มี คาดว่าน่าจะหลังปีใหม่พศนี้ก็จะได้แต่งกิ่งสางกอ ต้องรอให้ลำแม่เนี่ยมีขนาดเท่าท่อ พี วี ซี สอง นิ้วก่อน ได้สักสามลำ ก็จะจัดการเอาลำเก่าออกแต่งกิ่งสางกอให้จุดนี้คลุมหญ้าคาไว้สวยๆนะครับ เป็นอุโมงค์ไผ่ผสมผสานกับไผ่ปักกิ่งในอนาคต ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับคนรักไผ่ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ